สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ นี่ทำวันนี้เมนูเด็ดเนาะเมนูเด็ดแซ่บๆไม่เคยทำมาก่อน แต่มาทำเนาะนี่ นี่นางแตน นางแตน แตนลามครับ แตนลาม มะเขือ กะเพรา พริกกระเทียม พริกกระเทียมตะไคร้ ตำแล้วครับ เกลือ ว่าจะผัด ผัดผัดกะเพรานางแตนครับ ผัดกะเพรานางแตนเนาะ เมนูเด็ดแซ่บๆแบบบ้านๆเนาะเดี๋ยวจะ ทำการผัดเลยครับ ผัดกะเพรานางแตน ทำกินแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำมันก่อนครับ ตั้งกระทะก่อนนะ น้ำมันก็น้ำมันหมู ไฟไม่แรง ไฟอ่อนๆเนี่ยมันจะไหม้ พอดีพองาม ทำกินแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ นี่น้ำมันหมูครับเนี่ย เอาสกัดออกจาก หนังหมูครับ ใส่พริกก่อนนะ โอ้แดงมากพริก แดงมากก็ไม่ดีเนาะ ทำให้ติดเหลืองได้ อืม หอม ทำกินต้องเคาะกระทะแบบนี้ถึงจะอร่อย <coughs> ทำกินเองครับ แบบบ้านๆง่ายๆเนาะ นางแตน แตนลามครับ ไปสอยเอา อยู่ข้างร้านครับ ติดตามชมคลิป แตนลามด้วยนะครับ แต่เอาเราเราเอานางนางแตนมา ผัดกะเพราเนาะ นี่เหมือนไข่มดแดงเลย นางแตน เนี่ยใส่มะเขือก่อนเนาะ <coughs> แซ่บๆครับผม เดี๋ยวเติมน้ำนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้มะเขือมันเปื่อยเนาะ เติมน้ำนิดหนึ่ง ทีนี้พอน้ำ โอ้น้ำพอดีเลยมั้งเนี่ย เราเติมน้ำเพราะว่า ทำให้มะเขือมะเขือมันเปื่อยก่อน อบ เลยนี่ ใส่ปรุงครับ ปรุงรสดีก่อนเนาะ รสดีนิดนึง เราตำพริกใส่เกลือแล้ว แค่นี้ละมั้งเนาะ ผงชูรส ครึ่งช้อนชา น้ำเริ่มแห้งแล้ว มะเขือเริ่มสุกแล้ว ก็ใส่ นางแตน นี่นางแตนล้างเรียบร้อยแล้วแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ กะเพราครับ สุดท้ายโอ้เต็มเลยพริกก็เยอะกะเพราก็เยอะนี่ไง เขาเรียกว่าผัดกะเพราจริงๆกินกะเพราเนาะกะเพราเราปลูกในสวนแล้วครับ ผัดกะเพรานางแตน แตนลาม ใหญ่เท่ากับไข่ไข่มดแดงเลยครับเนี่ย ใหญ่เท่ากันเลย ไข่ไข่นางแตน กะเพรานางแตน แซ่บๆ นี่ น้ำก็เริ่มหายแล้วเนี่ย นี่ เพราะว่าเรา ใส่น้ำแค่ให้มันสุกมะเขือแค่นั้นเอง ถ้าไม่ใส่มะเขือก็ไม่ต้องเติมน้ำ ใส่เพียวๆเลย แต่เราไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะเนี่ย เราไม่ต้องการใส่ ใส่แค่นี้พอ ใส่แค่รสดีเนาะ เดี๋ยวอบ แล้วก็เปิดฝาชิมได้ เดี๋ยวอบก่อนนะ อบกลิ่น นี่ เนี่ยเปิดดูก่อน โอ้โหพอดีเลย ไป เดี๋ยวชิมก่อนครับ โอ้โหขาวโบ๊ะเลย นี่ไง ผัดกะเพรานางแตน ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆ ขาวแล้ว ขาวโบ๊ะเลย แซ่บๆแซ่บๆนี่ชิมดูก่อนเนาะ รสชาติพอดีแล้ว ร้อน อือหือ แซ่บครับผม ครั้งแรกในชีวิตที่เรากินเนาะ ครั้งแรกในชีวิตที่เรากิน ไข่แตนลามเนี่ย นางแตนลามเนี่ย มันใหญ่จริงๆ เท่ากับไข่มดแดงเลย โอ้ร้อน ร้อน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  มืดไปหน่อยเนาะ กล้องสองด้าน ใช้กล้องสองด้านครับ ตักใส่ถ้วย ตักเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน อืม แซ่บๆเนี่ย เดี๋ยวเอาไปกินข้าวครับ แล้วก็น้องเขาทำกับข้าวเสริมด้วย ไม่ใช่เก็บกับข้าวอย่างเดียว เขาก็ทำเสริมเหมือนกัน ชิมแล้วชิมอีก อร่อยดี ครับเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวก็มีประมาณนี้แหละครับ ผัดกะเพรานางแตน นี่ก็แกง หน่อไม้ ป่นปลาทูเมื่อตอนเช้าอุ่นแล้ว ทอดประกอบ ปลาทู ขี้ปลาทู ชอบขี้ปลาทูคนโบราณ คนยุคสมัยก่อนชอบขี้ปลาทู เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกับขี้ปลาทูแล้วครับ กินแบบบ้านๆง่ายๆ อันนี้ปัจจุบันก็มีประมาณนี้แหละครับนี่ครั้งแรกในชีวิตกินนางแตน ผัดกะเพรานางแตนเคยกินแต่นางต่อ เคยกินแต่นางต่อ ต่อหัวเสือ แต่นางแตนมันก็เหมือนไข่มดแดงแหละครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน เน้นกะเพราเยอะๆ จะได้ร้อนๆหน้าหนาวเนี่ย แซ่บๆครับผม ขออนุญาตกินข้าวครับ สวัสดีครับ ขี้ปลาทูขี้ปลาทูเค็ม ครับ สารไอโอดีน แซ่บๆครับผมสวัสดีครับ